น้ำตาลดีขึ้นแน่แค่ทำสี่ข้อนี้ทุกๆวันมีอะไรบ้างคลิปนี้มีคำตอบค่ะ หนึ่งเลยค่ะลดแป้งลดน้ำตาลลดของทอดนะคะโดยการลดพวกข้าวลงค่ะให้เหลือครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็ลดพวกขนมหวานของหวานหรือว่าพวกน้ำหวานต่างๆนะคะแล้วก็ในส่วนของแอลกอฮอล์ก็ควรลดด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของอาหารทอดอาหารพวกแปรรูปพวกนี้ค่ะพยายามหลีกเลี่ยงหรือว่าพยายามลดปริมาณลงนะคะเพราะว่ามันก็ทำให้ค่าน้ำตาลของเราขึ้นได้นะคะ สองค่ะกินโปรตีนแล้วก็ผักให้เพิ่มขึ้นนะคะโดยเน้นการกินไก่ไข่แล้วก็เต้าหู้นะคะหรือว่าถ้าเป็นเนื้อหมูก็ขอเนื้อหมูไม่ติดมันนะคะและที่สำคัญนะคะผักต้องมีทุกมื้อนะคะ สามค่ะออกกำลังกายค่ะให้ได้สม่ำเสมอนะคะในทุกๆวันค่ะอย่างน้อยค่ะ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะโดยการเดินการวิ่งหรือว่าเวทเทรนนิ่งก็ได้ปั่นจักรยานหรือว่าพวกแอโรบิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้นะคะแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีต่อวันค่ะ สี่ค่ะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าเครียดค่ะการนอนหลับอะค่ะควรนอนให้ได้ค่ะอย่างน้อยค่ะ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวันนะคะแล้วก็พยายามอย่าเครียดนะคะรู้ไหมคะว่าความเครียดนะคะก็ทำให้ค่าน้ำตาลของเราขึ้นได้นะคะ รู้แบบนี้แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะแล้วก็แนะนำค่ะว่านอกจากดูแลสุขภาพแล้วค่ะญาดาก็อยากให้ทุกคนนะคะลองหาวิตามินนะคะมาฟื้นฟูร่างกายนะคะแล้วก็ดูแลที่ต้นเหตุนะคะยังไงค่ะค่าน้ำตาลของเราค่ะมันก็คงที่ได้นะคะญาดาก็อยากแนะนำทุกคนค่ะตัวนี้ค่ะกูแคร์นะคะช่วยได้ค่ะฟื้นฟูตับอ่อนแล้วก็เบาหวานความดันไขมันนะคะฝากไว้ด้วยนะคะ